การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรอันงดงามชื่อว่าวาสนามีสองครอบครัวใหญ่ ที่มีความแตกต่างกันอย่างสุดขั้วครอบครัวแรกเป็นครอบครัวของเจ้าชายธนาที่มีจิตใจดี และเป็นที่รักของประชาชนพวกเขาปกครองดินแดนด้วยความยุติธรรม และเมตตาเจ้าชายธนาเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์และมีความสามารถทางการทหาร และการบริหารเขาเป็นที่ชื่นชมของทุกคนในอาณาจักร อีกครอบครัวหนึ่งคือครอบครัวของเจ้าหญิงอนันตาพวกเขามีความร่ำรวยแต่กลับมีนิสัยที่หยิ่งโสและเห็นแก่ตัวเจ้าหญิงอนันตาเป็นผู้หญิงที่สวยงามและมีความสามารถเช่นกันแต่เธอกลับใช้ความสามารถของตนในการควบคุมและกดขี่ผู้อื่นความขัดแย้งระหว่างสองครอบครัวนี้เริ่มต้นขึ้นจากการแย่งชิงทรัพย์สินมาเป็นเวลาหลายชั่วอายุคน วันหนึ่งขณะที่เจ้าชายธนาเดินเล่นในสวนพระราชวังเขาได้พบกับสาวงามชื่อมณีรัตน์ ซึ่งเป็นสาวใช้ในวังของเจ้าหญิงอนันตามณีรัตน์มีรูปร่างงดงามและจิตใจบริสุทธิ์นางทำงานหนักเพื่อส่งเสียครอบครัวที่ยากจนเจ้าชายธนารู้สึกสะดุดตา และประทับใจในความงามและความอ่อนโยนของมณีรัตน์เขาตัดสินใจที่จะเข้าไปพูดคุยกับนาง สวัสดีครับสาวงามข้าไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อนในวังนี้เจ้าชื่ออะไรหรือเจ้าชายธนาถามด้วยรอยยิ้ม ข้าชื่อมณีรัตน์เจ้ากับข้าเป็นสาวใช้ในวังของเจ้าหญิงอนันตามณีรัตน์ตอบด้วยความสุภาพและอายเล็กน้อย ทั้งสองเริ่มพูดคุยกันทุกครั้งที่มีโอกาสและทุกครั้งที่พบกันความรู้สึกที่มีต่อกันก็ยิ่งลึกซึ้งขึ้นเจ้าชายธนารู้สึกว่ามณีรัตน์คือคนที่เขาตามหามาตลอดชีวิต ส่วนมณีรัตน์ก็รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้เจ้าชายธนา อย่างไรก็ตามความรักของทั้งสองต้องเป็นความลับเพราะมณีรัตน์เป็นเพียงสาวใช้ในขณะที่เจ้าชายธนาเป็นเจ้าชายแห่งอาณาจักรวาสนาเจ้าชายธนาพยายามหาวิธีที่จะทำให้ความรักของเขาเป็นจริงแต่เขารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย วันหนึ่งขณะที่มณีรัตน์กำลังทำงานในสวนเจ้าหญิงอนันตาก็ได้เห็นภาพของเจ้าชายธนา และมณีรัตน์พูดคุยกันอย่างสนิทสนมนางรู้สึกไม่พอใจ และเริ่มสงสัยว่าทั้งสองอาจมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเจ้าหญิงอนันตาจึงสั่งให้คนรับใช้สืบหาความจริง เมื่อเจ้าหญิงอนันตารู้ว่ามณีรัตน์คือคนที่เจ้าชายธนารักษ์นางรู้สึกโกรธแค้นอย่างมาก นางคิดว่าสาวใช้ต่ำต้อยเช่นมณีรัตน์ไม่มีค่าพอที่จะเป็นคู่ครองของเจ้าชาย นางจึงวางแผนที่จะทำลายความรักนี้เจ้าหญิงอนันตาใช้เล่ห์กลให้มณีรัตน์ต้องถูกกล่าวหาว่าขโมยของมีค่าในวังเพื่อที่จะขับไล่นางออกไป หลังจากที่มณีรัตน์ถูกกล่าวหาว่าขโมยของมีค่าในวังเจ้าหญิงอนันตาก็สั่งให้ทหารจับตัวนางไปคุมขังราชสำนักเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความไม่แน่นอนเพราะประชาชนบางคนเชื่อในความบริสุทธิ์ของมณีรัตน์เจ้าชายธนารู้สึกเจ็บปวดและโกรธเคืองกับเหตุการณ์นี้เขาพยายามใช้เส้นสายและอิทธิพลของตนเพื่อช่วยมณีรัตน์แต่กลับถูกขัดขวางจากเจ้าหญิงอนันตา เจ้าชายธนาจึงตัดสินใจที่จะพบกับมณีรัตน์อย่างลับๆในคืนที่มืดมิดเขาแอบเข้าไปในคุกใต้ดินเพื่อพบกับนางมณีรัตน์นั่งอยู่ในห้องขังร่างกายอ่อนล้าแต่ดวงตายังเปล่งประกายเมื่อเห็นเจ้าชายธนา มณีรัตน์ข้าขอโทษที่ไม่สามารถช่วยเจ้าได้ข้ารู้ว่าเจ้าบริสุทธิ์ และข้าจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะช่วยเจ้าออกมาได้เจ้าชายธนากล่าวด้วยความมุ่งมั่น เจ้าชายข้าไม่ต้องการให้ท่านต้องเสี่ยงข้าแค่หวังว่าจะได้เห็นท่านอีกครั้งข้ารู้ว่าท่านรักข้าและนั่นก็เพียงพอแล้วมณีรัตน์ตอบด้วยน้ำตาในดวงตา เจ้าชายธนาและมณีรัตน์สัญญาว่าจะรัก และรอคอยกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งสองพบกันอย่างลับๆในคุกใต้ดินหลายครั้งโดยมีการส่งสัญญาลับให้กันผ่านทหารที่ภักดีต่อเจ้าชายธนาในทุกครั้งที่พบกันความรักของทั้งสองยิ่งลึกซึ้งขึ้น วันหนึ่งขณะที่มณีรัตน์กำลังนั่งคิดถึงเจ้าชายธนานางได้ยินเสียงทหารที่ภักดีต่อเจ้าชายธนามากระซิบผ่านหน้าต่างเล็กๆของห้องขัง มณีรัตน์ข้ามีข่าวดีเจ้าชายธนากำลังวางแผนที่จะพาเจ้าหนีออกจากที่นี่โปรดเตรียมตัวให้พร้อม มณีรัตน์รู้สึกตื่นเต้น และกลัวในเวลาเดียวกันนางไม่แน่ใจว่าแผนการจะสำเร็จหรือไม่แต่ความรักที่มีต่อเจ้าชายธนาทำให้นางมีความหวัง ในขณะเดียวกันเจ้าหญิงอนันตาก็เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในท่าทีของเจ้าชายธนานางรู้สึกสงสัยว่ามีบางอย่างที่เกิดขึ้น นางจึงสั่งให้ทหารเพิ่มการเฝ้าระวังและสอบสวนทุกคนที่เข้าออกคุกใต้ดิน คืนหนึ่งเจ้าชายธนาตัดสินใจที่จะทำตามแผนการของตนเขาใช้วิธีการลับเพื่อเข้าสู่คุกใต้ดินและพามณีรัตน์ออกมาทั้งสองต้องเผชิญกับอุปสรรคและความเสี่ยงมากมายแต่ด้วยความรักและความมุ่งมั่นเจ้าชายธนา และมณีรัตน์ก็สามารถหลบหนีออกมาจากคุกใต้ดินได้ เมื่อทั้งสองพ้นจากเขตวังเจ้าชายธนาก็พามณีรัตน์ไปยังที่หลบภัยที่ปลอดภัยเจ้าชายธนารู้ว่าพวกเขาต้องหาทางที่จะทำให้ความรักของตนเป็นที่ยอมรับและเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หลังจากที่เจ้าชายธนา และมณีรัตน์หลบหนีออกจากคุกใต้ดินทั้งสองรู้ว่าการหลบซ่อนตัวในอาณาจักรวาสนาไม่ใช่เรื่องง่ายเจ้าหญิงอนันตาสั่งให้ทหารออกตามล่าทั้งคู่ทั่วทั้งอาณาจักร ความหวังเดียวที่เจ้าชายธนา และมณีรัตน์มีคือการหนีไปยังอาณาจักรเพื่อนบ้านที่ชื่อว่าสิคริน ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้าชายธนา ระหว่างการเดินทางทั้งสองต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายทั้งภัยธรรมชาติ และศัตรูที่ต้องการทำร้ายเขาพวกเขาต้องเดินทางผ่านภูเขาสูงชัน และแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวมณีรัตน์ที่ไม่เคยออกจากวังมาก่อนรู้สึกกลัว และเหนื่อยล้าแต่เจ้าชายธนาคอยให้กำลังใจ และปกป้องนางตลอดทาง คืนหนึ่งขณะที่พวกเขาหลบซ่อนตัวในป่าเล็กๆ ริมภูเขาทั้งสองได้ยินเสียงทหารที่ออกตามล่าพวกเขาเจ้าชายธนารีบพามณีรัตน์ซ่อนตัวในถ้ำเล็กๆ และใช้เวลาในการวางแผนเพื่อหลบหนีจากทหารที่ไล่ตามมา มณีรัตน์ข้ารู้ว่าเจ้ากลัว แต่เราต้องเดินทางต่อไป ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาพรากเจ้าจากข้าได้ เจ้าชายธนากล่าวด้วยความมุ่งมั่น ข้าเชื่อในตัวท่านเจ้าชายข้าจะอยู่เคียงข้างท่านเสมอมณีรัตน์ตอบด้วยน้ำตาที่คลอเบ้า ระหว่างการเดินทางเจ้าชายธนา และมณีรัตน์ได้พบกับกลุ่มโจรที่ดักรอบล้นผู้เดินทางผ่านภูเขากลุ่มโจรเห็นว่าทั้งสองมีอัญมณีและทรัพย์สินที่มีค่าจึงตัดสินใจที่จะโจมตีเจ้าชายธนาใช้ทักษะการต่อสู้ที่เขาเรียนรู้มา เพื่อต่อสู้กับโจรเขาต่อสู้ด้วยความกล้าหาญและปกป้องมณีรัตน์อย่างเต็มที่ ในที่สุดเจ้าชายธนาก็สามารถปราบโจรและช่วยเหลือมณีรัตน์ได้แต่เขากลับได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้มณีรัตน์รู้สึกเป็นห่วง และดูแลเจ้าชายธนาด้วยความรักและห่วงใย เจ้าชายท่านต้องพักฟื้นข้าจะดูแลท่านเอง มณีรัตน์กล่าวด้วยความห่วงใย ข้าไม่เป็นไรหรอกมณีรัตน์ข้าแค่ต้องการให้เจ้าปลอดภัย เจ้าชายธนาตอบด้วยเสียงอ่อนล้า มณีรัตน์ดูแลเจ้าชายธนาอย่างเต็มที่ และพยายามหาอาหาร และน้ำให้เขาทั้งสองใช้เวลาร่วมกันในถ้ำเล็กๆนั้น และความรักของพวกเขาก็ยิ่งลึกซึ้งขึ้นเจ้าชายธนาได้เล่าเรื่องราวในวัยเด็กและความฝันของเขาให้มณีรัตน์ฟัง และมณีรัตน์ก็เล่าเรื่องราวชีวิตของนางในฐานะสาวใช้ทั้งสองพบว่าพวกเขามีความฝัน และความหวังที่คล้ายคลึงกัน หลังจากที่เจ้าชายธนาฟื้นตัวทั้งสองก็ตัดสินใจที่จะเดินทางต่อไปยังอาณาจักรสิครินแต่ระหว่างทางพวกเขาต้องพบกับกลุ่มทหารของเจ้าหญิงอนันตาที่ตามล่ามาเจ้าชายธนาต้องตัดสินใจที่จะเสียสละตัวเองเพื่อให้มณีรัตน์ปลอดภัย มณีรัตน์เจ้าต้องไปต่อข้าจะหยุดทหารเหล่านี้เพื่อให้เจ้าหนีไปเจ้าชายธนากล่าวด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่น ไม่ข้าไม่ต้องการที่จะทิ้งท่านข้าไม่สามารถทำได้มณีรัตน์ตอบด้วยน้ำตา เจ้าต้องทำ เจ้าคือความหวังของข้าและข้าจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเจ้า เจ้าชายธนากล่าวพร้อมกับกอดมณีรัตน์แน่น มณีรัตน์วิ่งหนีไปตามทางที่เจ้าชายธนาชี้ให้ในขณะที่เจ้าชายธนาเผชิญหน้ากับกลุ่มทหารเพียงลำพังเขาต่อสู้ด้วยความกล้าหาญแต่ก็ถูกจับตัวไป มณีรัตน์หนีไปจนถึงชายแดนของอาณาจักรสิคริน นางรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจที่ต้องทิ้งเจ้าชายธนาไว้เบื้องหลังแต่นางสัญญากับตัวเองว่าจะกลับไปช่วยเหลือเจ้าชายธนา และทำให้ความรักของพวกเขาเป็นที่ยอมรับ มณีรัตน์วิ่งหนีไปจนถึงชายแดนของอาณาจักรสิครินนางถูกช่วยเหลือโดยชาวบ้านผู้ใจดีชื่อว่าปราโมท ซึ่งเป็นชาวบ้านที่เคยอาศัยอยู่ในอาณาจักรวาสนาเขารู้จักเจ้าชายธนา และมีความเคารพนับถือต่อเจ้าชาย เจ้าคือมณีรัตน์ใช่หรือไม่ข้าเคยได้ยินเรื่องของเจ้าเจ้าชายธนาพูดถึงเจ้าบ่อยครั้ง ปราโมทถามด้วยความสงสัย ใช่ข้าคือมณีรัตน์เจ้าชายธนาถูกจับตัวไปเพราะช่วยข้าข้าต้องการความช่วยเหลือเพื่อกลับไปช่วยเขามณีรัตน์ตอบด้วยน้ำตาคลอเบ้า ปราโมทและชาวบ้านในสิครินให้ความช่วยเหลือมณีรัตน์ทั้งในการพักฟื้น และการวางแผนช่วยเหลือเจ้าชายธนาพวกเขารู้ว่าการเผชิญหน้ากับทหารของเจ้าหญิงอนันตาไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ด้วยความรักและความมุ่งมั่นมณีรัตน์และชาวบ้านตัดสินใจที่จะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเจ้าชาย มณีรัตน์ใช้เวลาหลายเดือนในการฝึกฝนทักษะการต่อสู้ และการวางแผนร่วมกับปราโมท และชาวบ้านคนอื่นๆนางได้เรียนรู้การใช้ดาบและธนูรวมถึงการวางแผนการโจมตีและการหลบหนีความมุ่งมั่นของนางทำให้ทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกประทับใจ และเต็มใจที่จะช่วยเหลือนาง ในขณะเดียวกันเจ้าชายธนาถูกขังอยู่ในคุกใต้ดินของวังเจ้าหญิงอนันตาพยายามที่จะทำให้เขายอมแพ้ และยอมรับการครอบครองของนางแต่เจ้าชายธนายังคงยืนหยัดในความรักที่มีต่อมณีรัตน์ เจ้าชายธนาทำไมเจ้าถึงไม่ยอมรับข้าข้าสามารถให้เจ้าทุกสิ่งที่เจ้าต้องการเจ้าหญิงอนันตากล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ข้าไม่สามารถยอมรับเจ้าได้เพราะหัวใจของข้าอยู่กับมณีรัตน์ข้าจะไม่ยอมแพ้ต่อความรักของข้า เจ้าชายธนาตอบด้วยความมุ่งมั่น เจ้าหญิงอนันตารู้สึกโกรธและผิดหวังนางตัดสินใจที่จะเพิ่มการทรมาน และความกดดันต่อเจ้าชายธนา เพื่อให้เขายอมแพ้แต่เจ้าชายธนากลับยิ่งเข้มแข็งขึ้น และมุ่งมั่นที่จะรอคอยมณีรัตน์ วันหนึ่งขณะที่เจ้าชายธนาถูกขังอยู่ในห้องขัง นางได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวที่ผิดปกตินางจึงแอบฟัง และพบว่ามีกลุ่มคนพยายามเข้ามาช่วยเหลือเขา มณีรัตน์เจ้าจริงหรือ เจ้าชายธนากระซิบถามด้วยความหวัง ใช่ข้าเองข้ามาเพื่อช่วยท่าน เราต้องรีบออกไปก่อนที่ทหารจะรู้ มณีรัตน์ตอบด้วยเสียงกระซิบ มณีรัตน์และประโมทร่วมกับชาวบ้านได้วางแผนการหลบหนีอย่างรอบคอบพวกเขาใช้เวลากลางคืน และความมืดเป็นเกราะป้องกันในการโจมตี และทำลายการป้องกันของทหารเจ้าชายธนา และมณีรัตน์สามารถหนีออกมาจากคุกใต้ดินได้สำเร็จ เมื่อพวกเขาออกมาถึงพื้นที่ปลอดภัยเจ้าชายธนา และมณีรัตน์กอดกันแน่นด้วยความดีใจทั้งสองรู้สึกถึงความรัก และความหวังที่กลับมาอีกครั้ง ขอบคุณเจ้ามากมณีรัตน์ข้ารู้ว่าการทำเช่นนี้ ไม่ง่ายเลยเจ้าชายธนากล่าวด้วยความซาบซึ้ง ข้าไม่สามารถปล่อยท่านไว้ข้ารักท่าน และข้าจะทำทุกอย่างเพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกัน มณีรัตน์ตอบด้วยน้ำตาแห่งความสุข เจ้าชายธนา และมณีรัตน์รู้ว่าการหนีครั้งนี้ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นพวกเขาต้องหาวิธี ที่จะทำให้ความรักของพวกเขาเป็นที่ยอมรับในอาณาจักรวาสนาทั้งสองตัดสินใจที่จะกลับไปที่วัง และเปิดเผยความจริงต่อพระราชา และราชินี การเดินทางกลับไปที่วังเต็มไปด้วยความเสี่ยงและอันตรายแต่ด้วยความรัก และความมุ่งมั่นเจ้าชายธนา และมณีรัตน์ก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหมดได้ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงวัง และเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นพวกเขารู้ว่าความรัก และความยุติธรรมจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้พวกเขาได้รับการยอมรับ เจ้าชายธนา และมณีรัตน์เดินทางกลับมาถึงวังของอาณาจักรวาสนาด้วยความมุ่งมั่นพวกเขารู้ว่าการเผชิญหน้ากับเจ้าหญิงอนันตา และเปิดเผยความจริงต่อพระราชา และราชินีเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดทั้งสองเดินเข้าไปในวังพร้อมกับปราโมทและชาวบ้านที่ช่วยเหลือพวกเขาพระราชา และราชินีถูกเรียกตัวมาพบกับเจ้าชายธนา และมณีรัตน์ในห้องโถงใหญ่ของวัง พ่อแม่ข้ามีเรื่องที่ต้องเปิดเผยความรักของข้ากับมณีรัตน์ถูกขัดขวาง โดยเจ้าหญิงอนันตา นางใส่ร้ายมณีรัตน์และจับข้าขังไว้ในคุกใต้ดินข้าขอให้พ่อแม่ได้ยินความจริง และช่วยตัดสินใจอย่างยุติธรรม เจ้าชายธนากล่าวด้วยความมุ่งมั่น พระราชาและราชินีรู้สึกประหลาดใจ และสับสนกับสิ่งที่ได้ยินพวกเขามองไปยังเจ้าหญิงอนันตาที่อยู่ในห้องนั้นด้วยความสงสัย เจ้าหญิงอนันตา เจ้ามีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ พระราชาถามด้วยน้ำเสียงเข้มงวด เจ้าหญิงอนันตารู้สึกตื่นตระหนกแต่ยังคงพยายามรักษาหน้าตาของตน ข้าไม่รู้ว่าเจ้าชายธนาพูดถึงเรื่องอะไร ข้าเพียงแต่ทำตามหน้าที่ของข้าในการปกป้องอาณาจักร ประโมทก้าวออกมาและกล่าว พระราชาข้ามีหลักฐานที่สามารถยืนยันความจริงข้ามีบันทึกการสนทนา และการกระทำของเจ้าหญิงอนันตาที่เกี่ยวข้องกับการใส่ร้ายมณีรัตน์และการจับตัวเจ้าชายธนา พระราชาและราชินีรับฟังและตรวจสอบหลักฐานอย่างละเอียดพวกเขาพบว่ามีความจริงอยู่ในคำกล่าวของประโมท และเจ้าชายธนาพระราชารู้สึกโกรธและผิดหวังกับการกระทำของเจ้าหญิงอนันตา เจ้าหญิงอนันตาการกระทำของเจ้าไม่สามารถยอมรับได้ เจ้าต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของเจ้า พระราชากล่าวด้วยน้ำเสียงเข้มงวด เจ้าหญิงอนันตารู้สึกท้อแท้ และยอมรับความผิดของตนนางถูกสั่งให้ออกจากวัง และถูกส่งตัวไปยังที่ที่เธอจะไม่สามารถทำร้ายใครได้อีก ข้าขอโทษเจ้าชายธนาข้าไม่สามารถทนเห็นเจ้าอยู่กับคนที่ต่ำต้อยเช่นมณีรัตน์ข้ารู้สึกอิจฉาและโกรธเกลียด ข้าหวังว่าท่านจะสามารถให้อภัยข้าได้ เจ้าหญิงอนันตากล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้า เจ้าชายธนามองไปที่เจ้าหญิงอนันตาด้วยความเห็นใจ ข้าหวังว่าเจ้าจะเรียนรู้จากความผิดพลาดของเจ้า และหาหนทางที่จะเริ่มต้นใหม่ในทางที่ดี หลังจากการเผชิญหน้า และการตัดสินใจอย่างยุติธรรมพระราชา และราชินีได้ให้การยอมรับความรักของเจ้าชายธนา และมณีรัตน์พวกเขาได้รับการแต่งงานอย่างเป็นทางการ และได้รับการยอมรับจากประชาชนในอาณาจักร วันแห่งการแต่งงานของเจ้าชายธนา และมณีรัตน์เป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุข และความหวังพระราชา และราชินีประกาศความยุติธรรม และความรักเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการปกครองอาณาจักร มณีรัตน์ข้าไม่เคยรู้สึกมีความสุขเท่านี้ ข้าขอบคุณเจ้าที่อยู่เคียงข้างข้า และทำให้ข้าได้รู้จักความรักที่แท้จริง เจ้าชายธนากล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ข้าก็ขอบคุณท่านเจ้าชาย ท่านทำให้ข้าได้รู้ว่า ความรักสามารถทำให้เราผ่านพ้นทุกอุปสรรคได้ มณีรัตน์ตอบด้วยรอยยิ้ม ทั้งสองเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความรัก และความหวังพวกเขาปกครองอาณาจักรด้วยความยุติธรรม และเมตตาประชาชนในอาณาจักรวาสนาต่างรู้สึกยินดี และมีความสุขที่ได้เห็นความรักและความสามัคคีของเจ้าชายธนา และมณีรัตน์ นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเห็นถึงพลังของความรัก และความยุติธรรมที่สามารถเอาชนะอุปสรรค และความขัดแย้งได้ในที่สุดความรักที่แท้จริงจะเป็นสิ่งที่นำพาเราไปสู่ความสุขและความสำเร็จ